ยามเช้าในทุ่งนาเงียบสงบ ตาชื่นวัย 65 ปี ใส่เสื้อกล้ามสีขาว กางเกงขาสั้นสีดำ เดินถือจอบคู่ใจออกจากบ้านไม้หลังเล็กๆ ยิ้มอารมณ์ดี สูดลมเย็น แล้วมุ่งหน้าสู่ท้องทุ่ง เพื่อหาปูเหมือนทุกวัน ขณะตาขุดปูอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ก็ได้ยินเสียงครางเบาๆ ด้วยความตกใจจึงรีบเดินเข้าไปดู พบหญิงสาวอายุประมาณ 20 ปี ผมยาวดำ หน้าตาอ่อนหวาน นั่งพิงต้นไม้อย่างอ่อนแรง ขาของเธอมีรอยงูกัด สีหน้าซีดเซียว เหมือนกำลังจะหมดสติ ตารีบประคองหญิงสาวขึ้นมาแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวตาช่วย เขาหยิบสมุนไพรที่พกติดตัวไว้ช่วยดูแลเบื้องต้น แล้วแบกเธอกลับกระท่อมอย่างทนุถนอม ปากยังพูดปลอบตลอดทางว่า เดี๋ยวก็หายนะลูก เช้าวันรุ่งขึ้น ตาชื่นตื่นขึ้นมาก็พบว่า หญิงสาวหายไปแล้ว เหลือเพียงสำรับข้าว พร้อมกับข้าวสองอย่าง วางเรียบร้อยบนโต๊ะไม้กลางกระท่อม ตานั่งงงอยู่พักหนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาอย่างแปลกใจปนอบอุ่น ตาชื่นเดินหาทั่วบริเวณรอบกระท่อม เรียกชื่อหญิงสาวเบาๆ ไปตามทางข้างทุ่ง แต่ไม่มีใครตอบกลับ มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหวเบาๆ ตายืนมองไกลๆแล้วพึมพำว่า หนูหายไปไหนของหนูนะ วันถัดมาขณะที่ตาชื่นกำลังขุดปู เขาก็เห็นหญิงสาวคนเดิม ยืนอยู่ใต้ต้นตะเคียน แต่วันนี้เธอสวมชุดไทยสีทองสวยงาม สะท้อนแสงแดดยามเช้าอย่างสง่างาม ตาชื่น ตาค้าง ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง หญิงสาวเดินเข้ามาใกล้ ยิ้มอ่อน และพูดว่า ไม่ต้องกลัวหนูนะตา หนูเป็นแม่ตะเคียน หนูดีใจที่ตาช่วยหนูไว้ หนูอยากให้พรตอบแทน ตาชื่นยังยืนงง แต่ก็ยิ้มกลับอย่างอบอุ่น ตาชื่นหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า ถ้าให้พรได้ ตาขอแค่ขุดปูได้เยอะๆทุกวันจะได้เอาไปขายตลาด แม่ตะเคียนพยักหน้า ยิ้มให้ แล้วกล่าวว่า สมพรปากจะตา ลมโชยเบาๆ เหมือนธรรมชาติรับรู้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตาชื่นขุดปูได้เยอะทุกวัน ตะกร้าใบใหญ่แคบล้นทุกเช้า ตาหัวเราะฮาฮาคนเดียวกลางทุ่ง พร้อมพูดว่า แม่ตะเคียนให้พรแม่นจริงๆ วุ้ย ตาชื่นนำปูไปขายในตลาดเช้า ลูกค้ารุมซื้อกันไม่ขาดสาย ทุกคนชมว่าปูของตาสดและอร่อย ตาชื่นยิ้มรับด้วยอารมณ์ดี ชีวิตเรียบง่ายของเขาเริ่มเปลี่ยนไปทีละนิด แต่เต็มไปด้วยความสุข ตาชื่นเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้นทุกวัน เขานั่งนับแบงค์ร้อยในกระท่อมด้วยรอยยิ้มกว้าง แล้วหยิบกล่องเหล็กขึ้นมาเก็บไว้อย่างดี พร้อมพูดเบาๆว่า ชาตินี้สบายแล้วล่ะตาเอ้ย ก่อนจะหัวเราะคนเดียวเบาๆอย่างพอใจ เมื่อเงินเก็บพอ ตาก็สร้างบ้านใหม่แทนกระท่อมหลังเก่า เป็นบ้านไม้หลังเล็กๆ หลังคาสังกะสีแข็งแรง ลานหน้าบ้านกว้าง มีต้นไม้ร่มรื่น ตายืนกอดอกมองด้วยความภูมิใจ พึมพำว่าทั้งหมดนี่มาจากบุญคุณที่ตาไม่เคยคาดฝัน